เอามีปศเกือบยางพร้อมเด้อตอนนี้เด้อทีมงานงมหอยขึ้นละเด้อใส่เบอร์ได้หอยหลายบ่เพราะเก่งอยู่บ่ไดอ้อโน้ยเดียวอมนึงไี้น้อยเดียวมันนี่ไงอ,อารนางงามงามงามมีนางงามว่าสบายดีนะมั่สบายภายในตอนนี้ฝนตกข้ามหัวบรรยากาศเท้าฝ้ายยังมือแรงคือมันงาม เชียงเขียดเชียงเขียดตจนาห้องบรรยากาศบ้นานนาแถวชานเมืองนครหลวงเมืองจันเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิงและเข้ามาติดตามชมเด้อฝากกไดไลค์กดซับซื้อครกดติดตามนี้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปอาชีวดีต่วากับตั้งใจไายอยู่เด้อ